สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการสร้าง หน้า Pop-up นะครับ ซึ่งจะเป็น Pop-up ไว้สำหรับใส่ Contact นะครับ ติดต่อในกรณีที่เราไปใช้สำหรับหน้า Sale Page นะครับ อย่างเช่นแพ็กเกจของ ยิงแอด .com เนี่ยนะครับ สามารถสร้าง ได้หลาย Sale Page หลาย URL นะครับ หมายความว่าคุณสามารถสร้างได้หลายสินค้า นะครับนั่นเอง เพราะ sale page คือเว็บไซต์หน้าเดียวถูกไหมฮะ เวลาที่เรานำไปใช้เนี่ยเราใช้ทีละ 1 หน้านะครับ เป็น 1 URL นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้ผมยกตัวอย่างของ ลูกค้านะครับของทางเรานะครับ อย่างเช่น www.creampure.com นะครับ แล้วก็จะมี slash นะครับ อย่างเช่น slash เป็น sale page 01 slash sale page 02 slash sale page 03 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้ นะครับ คราวนี้การที่เรามีหลาย ๆ หน้าเนี่ยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อาจจะแตกต่างกัน อย่างเช่น Line นะครับ อาจจะเป็น คนละ Line Official นะครับ เป็น Line Official Account คนละ Account คนละบัญชีนั่นเองนะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ ที่ติดต่อเบอร์โทรเนี่ยอาจจะเป็นเบอร์โทรคนละเบอร์นะครับ หรืออาจจะเป็น Inbox นะครับ อาจจะเป็นคนละเพจนะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างได้นะครับ เป็น Contact ของแต่ละ sale page แต่ละหน้านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาสร้าง Pop up นะครับ ซึ่งตัว Pop up เนี่ยเราจะใส่ Contact ตัว Contact นะครับ ช่องทางการติดต่อในนั้นนั่นเองนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องล็อกอินนะครับ เข้ามาระบบหลังบ้านนะครับ เข้ามาระบบหลังบ้านแล้วให้เราเลือก แถบเครื่องมือนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ ดูคำว่า Template นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Pop up เห็นไหมฮะ กด Pop up ขึ้นมานะครับ พอเปิด Pop up ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวเดิมนะครับ ซึ่งมากับตัว Template ที่ทางเราได้เตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ จะเป็นชื่อว่า Contact นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างใหม่เราสามารถ add new นะครับ add new เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ กด add new นะครับ เราก็เลือกนะครับว่ามันคืออะไร มันคือ pop up นะครับ pop up ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ อาจจะเป็น contact 2นะครับ ใส่ชื่อเป็น contact 2 ก็ได้นะครับ แล้วก็กด create template หลังจากที่กด create template แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่ my template นะครับ แล้วก็ให้เลือกตรง contact นะครับ กด insert ได้เลยนะครับ จากที่โหลดเข้าหน้า Elementor แล้วนะครับ เราก็จะมาใส่นะครับลิงก์นะครับซึ่งจะเป็น Contact ของเราในตัว Pop-up Contact 2 นี่เลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมลิงก์นะครับลิงก์ที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์ Line นะครับแล้วก็คัดลอกนะครับ ลอกลิงก์ Line แล้วก็มาติ๊กที่รูปดินสอนะครับในส่วนของ section ที่เป็นในส่วนของ ติดต่อสอบถามทาง Line ตัวนี้นะครับ ติ๊กที่รูปดินสอ แล้วก็มาดูในส่วนของลิงก์นะครับ ในส่วนของลิงก์ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นลายเดิม ของจาก template แรกนะครับ เราก็วางตัวนี้ไปก่อนนะครับ ลิงก์เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Inbox นะครับ เหมือนกัน เราก็เตรียมลิงก์ไว้นะครับ ก็คัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์ ไปวางได้เลย ในส่วนของเบอร์โทรก็เช่นกันนะครับ เบอร์โทรในคลิปที่ผ่านมาก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์ T E L นะครับ แล้วก็ colon นะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรเรานะครับ 10 ตัวนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเค แล้วก็กดอัปเดตนะครับ พอกดอัปเดตมาหน้านี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนที่คลิปที่แนะนำตั้งแต่แรกนะครับ กด next นะครับ กด one click นะครับ กด next แล้วก็กด show on device นะครับ ก็คือให้โชว์ทุกอุปกรณ์นั่นเองนะครับ เป็นทั้ง PC ทั้งแท็บเล็ตแล้วก็มือถือนะครับ กด save ครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Pop up นะครับ ที่เป็น Contact 2 ของเราเรียบร้อยแล้วสำหรับไปใช้ในหน้า Sale Page อื่นๆ ในโดเมน ของเรานะครับ คลิปนี้นะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ ติดปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาที่ใต้ description ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ